ฝ่ายทักษิณส่งคนดีลลับพลเอกประวิตรขอใช้บริการนำพากลับบ้านอยากจับมือพลังประชารัฐแทบขาดเพราะต้องการเอาประโยชน์เฉพาะหน้าไม่ได้คิดที่จะเอาประชาชนเป็นใหญ่ กลับมาถึงเรื่องของทักษิณชินวัตรบ้างทักษิณลั่นเลยว่ากลับไทยแน่ไม่ต้องพึ่งเพื่อไทยแล้วเหน็บจตุพรว่าเป็นตู่เห่าเลียนแบบตู้เห่ากลายเป็นตู่เห่าอังคารที่ 24 มกราคม 2566 ทักษิณชินวัตรได้ร่วมรายการแอปพลิเคชันชื่อ Clubhouse มีเรื่องคาใจก็ถามมาช่วงหนึ่งทักษิณพูดถึงเรื่องการกลับประเทศไทยว่า ก่อนอื่นที่ขออภัยที่เคยพูดว่าจะกลับพ.ศ.ที่แล้วผมพยายามอย่างยิ่งผมไปทำออกซิเจนให้เสร็จก่อนเวลาก่อนสิ้นปีเพื่อกลับให้ทันแต่สถานการณ์มันลูกเขามีความห่วงใยเรื่องความปลอดภัยก็เลยยังกลับไม่ได้แต่ยังไงผมก็จะกลับนอกจากนี้แล้วทักษิณยังระบุว่าตัวเองอยู่เมืองนอกมานานพวกใส่ร้ายป้ายสีก็เพิ่มขึ้น <coughs> รวมทั้งผู้กล่าวหาทางคดีเพราะฉะนั้นกลับไปคิดว่า ถ้าผมกลับไป ขอย้ำนะ นี่ทักษิณพูดนะไม่อาศัยนักการเมืองใดๆรวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย อาศัยหัวใจตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลผม แล้วยังไงก็ย้ำอีกครั้งว่าน้องอิงจะเป็นคนประกาศว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไรรับรองว่าไม่มีการออกกฎหมายอย่าไปคิดว่าจะเกี้ยเสียกับพลังประชารัฐเพื่อจะขอกลับไม่มี ทักษิณยืนยันว่าชีวิตตัวเองเกิดจากการสร้างตัวมาตลอดเรื่องง้อคนคงยากแต่ตนเองเป็นคนมีน้ำใจกับคนแต่มีมาก หากมาสะบัดจากผมไปแล้วยังให้ผมง้อไม่มีทางเพราะไม่ใช่ตัวผมเองตัวผมเองเป็นคนช่วยตัวเองได้ถึงยังไงตัวเองก็ต้องกลับเพราะไม่ไหวโดนกลั่นแกล้งตลอดเวลาที่ผ่านมาจะกลับอย่างไรก็ได้สบายมากเพราะปีนี้ 74 แล้วส่วนที่มีการชอบปลุกผีวาทกรรมนี้ขึ้นมาในช่วงใกล้เลือกตั้งยืนยันว่ายังเป็นคนอยู่ปลุกไม่ขึ้นหรอก นอกจากนี้ทักษิณยังกล่าวว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าฝั่งประชาธิปไตยรวมกันเกิน300เสียงแน่ ไทยรัฐโพลน่าสนใจอันดับหนึ่งคือเพื่อไทยอันดับ2ก้าวไกลแต่จะเป็นโพลเช็คเรตติ้งอาจจะมีเอียงนิดๆจะมีอคติจากกลุ่มตัวอย่างยังไม่สะท้อนภาพทางประเทศสิ่งที่น่าสนใจนั้นคือกทมแทบจะแบ่งคนละครึ่งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเหลือเศษนิดหน่อย ทักษิณพูดต่อว่าขอมองพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในวันนี้ยืนยันว่าท่านอยากเป็นนายกแน่นอนเพราะลุกขึ้นมาใส่แจ็คเก็ตแล้วถือว่าเป็นความท้าทายที่ต้องการแข่งกับพรรครวมไทยสร้างชาติส่วนเรื่องกระแสข่าวยุบสภาทักษิณวิเคราะห์เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่จนครบเทอมหรือไม่ยุบสภาไม่กี่วันก่อนครบเทอมเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติยังตั้งตัวแทนจังหวัดไม่ครบ จะทำให้ครบตามกฎหมายไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีคนในพรรค ทำเป็นไม่กี่คนจึงมองว่าเป็นเรื่องที่นายกต้องดึงเกมเพราะเป็นการชิงให้ได้25เสียง ส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นเขาพร้อมแล้วเพราะเสบียงกรังเขาพร้อม ทักษิณยังพูดว่าพลเอกประยุทธ์คิดถูกแล้วที่ไปรวมไทยสร้างชาติเพราะมีมหามิตรอยู่ที่นั่น และทักษิณพูดต่อแต่ถ้าถามผมผมควรจะกลับไปเลี้ยงหลานแต่ท่านไม่มีหลานก็ไม่เป็นไรกลับไปเลี้ยงลูกแล้วไปเที่ยวกันตอนผมกลับบ้านแล้วไปเที่ยวกันไปช่วยเอาประสบการณ์มาแชร์กัน จากซีกของท่านที่เป็นซีกใช้อำนาจสุดๆและซีกของผมที่แคร์ประชาชนสุดๆแล้วมานั่งแชร์กันแล้วมาเขียนหนังสือสักเล่ม ทักษิณมีความสามารถมากที่สามารถที่จะพูดจาโกหกหน้าตายได้ นะว่าซีกผม ต้องแคร์ประชาชนสุดๆคุณทักษิณเปรียบจตุพรว่าเป็นตู่เห่า ทักษิณบอกว่ามีคนเรียกหลายชื่อว่าแมวทักษิณโทนี่ คิดว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นตู่เห่าตลอด16ปีตนโดนเห่ามาตลอดใครนึกอะไรไม่ได้ก็เห่าตนไว้ก่อน ทักษิณบอกว่ามีการแก้กฎหมายฟ้องหมิ่นประมาทใครอยู่นอกประเทศฟ้องร้องไม่ได้ ตนไม่อยู่ในประเทศคนกล่าวหาตนเพราะรู้ว่าฟ้องไม่ได้ ผมโดนประจำเป็นเรื่องธรรมดาผมเฉยๆโดนมาเยอะโดนอีกสักตัวสองตัวไม่เป็นไรผมลงผมเฉยโดนมาเยอะแล้ว ท่านผู้ชมครับพอทักษิณพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนายดวงฤทธิ์บุญนาคซึ่งร่วมรายการอยู่พูดแทรกว่านับเป็นตัวเลยเหรอครับ ทักษิณบอกว่ามาอยู่ต่างประเทศนานภาษาไทยเริ่มไม่แข็งแรงท่านผู้ชมครับขอแก้ประเด็นนี้นิดท่านผู้ชม ที่ทักษิณบอกว่าเขาแก้กฎหมายว่าไม่อยู่ในประเทศฟ้องร้องไม่ได้เพราะคนก็เลยกล่าวหาตน เพราะรู้ว่าตนฟ้องไม่ได้ท่านผู้ชมครับผมได้โดนคุณทักษิณที่อยู่ต่างประเทศฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ย ร่วม20คดี ทั้งที่คุณทักษิณ ไม่ได้อยู่ในประเทศ ให้ตัวแทนรับอำนาจมากล่าวคำฟ้องร้องพอทนายผมซักตัวแทนตัวแทนก็ตอบว่าไม่รู้เรื่องเพราะเป็นแค่ผู้รับมอบอำนาจ และคดีที่ทักษิณฟ้องผมทุกคดีถึงศาลฎีกายกฟ้องหมดทุกคดีเป็นสิบสิบคดี ด้วยเหตุนี้ศาลท่านก็เลยคิดว่าถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศและไม่สามารถมายื่นฟ้องด้วยตัวเอง เป็นการทำลายสิทธิเสรีภาพของผมเพราะผมมีสิทธิ์ ในฐานะจำเลยที่จะซักถามโจทก์ที่ฟ้องผมแต่เมื่อโจทก์ มอบอำนาจให้คนอื่นมาพูดแล้วพอผมซักถามคนรับอำนาจเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขามีหน้าที่รับอำนาจและนี่คือเหตุผลว่าทำไมศาลก็เลยบอกว่าถ้าหากคุณอยู่ต่างประเทศฟ้องแล้วคุณไม่สามารถกลับมาได้ ไม่สามารถจะฟ้องได้ ผมคิดว่าสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลนะครับจตุพรซัดทักษิณต่อ ถ้าผมเป็นหมาท่านก็เป็นหัวหน้าหมา วันพุธที่ 25 มกราคม 2566 นี่ท่านผู้ชมครับสองคนนี้เขาสวนกันหมัดต่อหมัดเลยนะฮะ จตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนอดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติพูดถึงคือวันที่ 24 ที่ผ่านมาทักษิณพูดว่าช่วง 16 ปีที่ถูกผ่านมาถูกเห่าแล้วนับตัวเองว่าเป็นตัวตั้งฉายาให้ตัวเองว่าถูกเห่า มีเรื่องตู้เห่าท่านก็ถูกเห่าบอกว่าไม่ต้องมาฟังตนให้ใช้น้ำยาล้างหูไปพยายามหลีกเลี่ยงแล้วใช้ถ้อยคำว่าถูกเห่ามา 16 ปี 2-3 ตัวและบางตอนก็ 4-5 ตัวมีการนับเป็นตัวและบอกภาษาไทยไม่แข็งแรงแล้วก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนานจตุพรก็เลยพูดอย่างนิ่มๆบอกผมกับนายทักษิณปราศัยเวทีเดียวกันไม่ว่าช่วงอยู่ประเทศไทยและผ่านวิดีโอลิงก์ต่างกรรมต่างวาระมายาวนาน การพูดของผมเป็นการเห่าบนเวทีนี้ท่านก็ร่วมเห่ากับผมด้วย ถ้าท่านเป็นหมาท่านก็ถ้าผมเป็นหมาท่านก็เป็นหมาท่านอาจจะเป็นหัวหน้าจ่าฝูงหมา ถ้านับบรรดาศักดิ์ของบรรดาหมู่หมาด้วยกัน ผมจะขอวิเคราะห์การเมืองในภาพรวม ในสถานการณ์ปัจจุบันในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยจะเหลื่อมๆกัน ไม่ตัดกันแรงเพราะอีกฝั่งจะตัดแรงกว่าโดยเฉพาะทักษิณจะใช้สูตรรัฐมนโทแต่จะปะทะกับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ และร่วมทีมกับเสี่ยโป้คือธีรพลนพรำพาเลขาคนสนิทของสมัครสุนทรเวชที่ทักษิณหักหลังไป ซึ่งสองคนนี้เป็นทีมงานอยู่พรรคพลังประชารัฐเชื่อว่าแกนนำฝ่ายต่างๆในพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยได้ตกลงแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงไว้หมดแล้วอย่างน้อย ท่านผู้ชมเชื่อผม ทักษิณชินวัตรถ้าได้ร่วมรัฐบาล ก็จะขอคุมกระทรวงยุติธรรมราชทัณฑ์ DSI แล้วแก้ระเบียบพักโทษอภัยโทษให้กับพรรคพวกตัวเองอย่างแน่นอนที่สุดสสที่รวมไปอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติกับลุงตู่ และนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ตอนนี้มีแต่สสนกแลคือไม่มีเสียงของตัวเอง เป็นสสหน้าใหม่คนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานการเมืองไม่ได้มีเส้นสายหรือสืบสายจากนักการเมืองรุ่นก่อน ฝั่งประชาธิปัตย์ถดถอยลงอย่างมาก ปัจจุบันเหลือแค่คนใกล้ชิดจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กับเฉลิมชัยศรีอ่อนเท่านั้นซึ่งผมคาดเดาว่า อาจจะอยากเล่นไปใช้เงิน อย่างเฉลิมชัยก่อนเป็นรัฐมนตรีทราบข่าวว่ามีหนี้สินเป็นจำนวนมหาศาล พอรับตำแหน่งรัฐมนตรีกลับสามารถเคลียร์หนี้สินได้หมดตั้งแต่ช่วงปีแรก ในการเลือกตั้งคราวนี้ผมมองว่าพรรคประชาธิปัตย์ มีคนอ้างว่าน่าจะเป็นฝ่ายค้านแต่ผมเชื่อพรรคประชาธิปัตย์ยังไงต้องขอเข้าร่วมพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยขอเถอะขอให้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นั่งอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์เหมือนเดิม และเฉลิมชัยนั่งอยู่กระทรวง เกษตรเหมือนเดิม คนอื่นในพรรคไม่ต้องได้รัฐมนตรีเขาไม่ว่าขอเธอเข้าร่วมเถอะ ไม่มีอีกแล้วอุดมการณ์ไม่มีคอยดูคำพูดของผมก็แล้วกันนะครับแคนดิเดตนายกผมมองว่าปัจจุบันพยายามมีตัวการชูตัวเลือก 3-4 พรรคอุ๊งอิงแพทองธารชินวัตรเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยอนุทินชาญวีรกุลพรรคภูมิใจไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพรรครวมไทยสร้างชาติ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจากพรรคพลังประชารัฐ แต่ผมว่าด้วยเงื่อนไขทางการเมืองณปัจจุบันตัวเลือกที่แท้จริงมีอยู่แค่2คน คืออนุทินชาญวีรกุลและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้น สังเกตว่าช่วงหลังนั้นพลเอกประวิตรฟิตมาก ปาดหน้าไปหาเสียงทั้งราชบุรีเยาวราชรวมทั้งที่อื่นและทั้งพยายามปรับภาพลักษณ์ ให้ดูซอฟต์ลงเข้าถึงง่ายใส่กางเกงยีนใส่เสื้อแจ็คเก็ตขณะที่พลเอกประยุทธ์ยังคงความแข็งกระด้างและหยิ่งยโสหังเหมือนเดิม ช่วงหลังเพื่อไทย tone down เรื่องกัญชาในสภา เพราะอาจจะรู้ตัวว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะขาดภูมิใจไทยไม่ได้ก็เลยเงียบๆเพราะอาจจะรวมกับภูมิใจไทยซึ่งดีกว่ากับก้าวไกลที่เอาแต่ชูมาตรา 112 ก็เลยเดินแคมเปญรักก้าวไกล ให้เลือกเพื่อไทยผมคาดการณ์ไว้แล้วท่านผู้ชมครับว่าหลังการเลือกตั้งครั้งหน้านี้พรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำพรรคฝ่ายค้านโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านอาจจะมีพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งอาจจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์แต่ผมคิดว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีทางเลือกพรรคประชาธิปัตย์โดยการนำจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์และเฉลิมชัยศรีอ่อนจะพร้อมที่จะร่วมกับพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนที่สุดจำคำพูดผมไว้นะครับพี่น้องชาวใต้ นี่คือการวิเคราะห์การเมือง ซึ่ง ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังและการเปลี่ยนแปลงมีอย่างสูงมากในขณะนี้ เอากันแค่นี้ก่อนกันแล้วกันท่านผู้ชมครับ